สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถใช้งานสวยๆสภาพงามๆหนึ่งคันนะครับกับ Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้นะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ตัว E ปี สองพันสิบสาม นะครับชุดแต่งรอบคันยางใหม่ใช้ได้เลยครับสีสวยสภาพดีมากๆนะครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับนี่เลยครับสวยมากๆครับนำมาฝากนะครับเผื่อใครกำลังหารถมือสองเน้นความทนทานนี่เลยครับต้นตำรับของความทนทานแน่นอน Toyota Corolla Altis ครับรถบ้านแท้ สีสวยสภาพดีชุดแต่งงามๆแบบนี้ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยติดแก๊สครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ผ่อน สามพันเก้าร้อย โดยประมาณนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันการจัดส่งให้ด้วยครับ ส่งได้ทั่วไทยครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มีนบุรีนะครับ ภายในสวยๆนะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ระบบ แอร์ออโต้ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถโดยรวมสวยนะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆนะครับ ไม่มีขาดครับ รถโดยรวมสวยครับ ใช้งานไปแล้วโดยประมาณ สองแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับสำหรับอัลติสดูแลดีมากๆนะครับ คันนี้เช็คศูนย์ตรงเป๊ะเลยครับ รับรองว่าสภาพดี มาฟังเสียงเครื่องยนต์มาทดลองขับได้เลยครับ รับรองไม่ผิดหวัง คัดสวยๆมาฝากนะครับ คันนี้งามมากๆนะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้ม ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ จัดไปครับ คันนี้จดปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับ สวยเกรด A ในคันนี้คัดเกรดมาให้ สาม เอ ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับ มีประกันชั้นหนึ่งอีกต่างหากนะครับ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ริ้วรอยตาม นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ เราเก็บงานเช็คระบบมาให้เรียบร้อยนะครับ รับประกันการจัดส่งทั่วไทย รับประกันการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ใครเครดิตดีออกรถศูนย์บาท เหลือเงิน หกหมื่น ก็จัดให้ได้นะครับ ถ้าท่านอยากเหลือเงินไปลงทุนนะครับ เหลือเงิน หกหมื่น จัดให้เลยครับ รถสวยๆ สภาพดีๆนะครับ เครดิตดี รอรับรถไปใช้งานนะครับ นี่ครับ Toyota Corolla Altis นะครับ เรื่องความทนทานไว้ใจได้ เรื่องอะไหล่การซ่อมบำรุงก็ไว้ใจได้ครับ ใช้ได้อีก ห้า ปี สิบ ปีนะครับ รับรองว่าสวยจริง สภาพดีจริง คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ ผมคัดและเช็คมาให้นะครับ รับรองว่าแจ่มครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นนี่ต้องระวังครับ เพราะว่าหมกเยอะครับ เราไม่ได้รับซื้อรถประมูลมาขายให้ท่านนะครับ เราหารถบ้านนะครับ รถที่เขามาเทิร์นโชว์รูมอะไรแบบนี้นะครับ รถประมูลเราไม่แตะเลยครับ ทั้งๆที่รถประมูลเนี่ยเราสามารถขอ ยี่สิบ คันเอามาทำกำไรก็ทำได้ แต่ทำไมถึงไม่ทำ เพราะว่ารายละเอียดของรถประมูลปลีกย่อยเยอะมากๆนะครับ ผมจึงคัดแต่รถบ้านเพียงเท่านั้นนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทย ใครยังหารถมือสองนะครับ มาครับ ทางนี้จัดให้ครับ รถไฟฟ้าผมก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ จัดไปครับ รับรองว่าไม่